อันนี้เป็นกล้องหลังนะครับ กล้องหลัง เลนส์วายนะครับ เอาไว้ถ่าย vlog นะครับถ่าย vlog นะครับถ่าย vlog มันจะให้ภาพมุมกว้างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายไปนะครับ อันนี้เป็นเสียงจากกล้องเลยนะครับ เป็นไมค์กล้องเลยนะครับ ก็ ถ่ายอยู่ริมถนนนะครับ ก็จะมีเสียงรถเสียงอะไรวิ่งผ่านนะครับ อาจจะประมาณนี้ แต่ผมว่าคุณภาพที่ได้ผมว่า เยี่ยมเลยนะสำหรับกล้องของiPhone15 ตัวธรรมดานะครับ ไม่ใช่ตัวพัดไม่ใช่ตัว Pro Max นะครับ อันนี้ก็ผมว่าคุณภาพใช้ได้เลยนะครับ ลองมุมแบบว่าเราไม่ได้ยืดแขนนะครับ อันนี้ยืดแขนสุด ยืดแขนสุดจะประมาณนี้ อันนี้เรางอแขนนะครับ งอแขนแล้วก็ระยะห่างเนี่ยประมาณ1 2 3 3ฝ่ามือนะครับนะประมาณ30เซนนะครับ ก็ภาพที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นไมค์จากตัวกล้องเลยนะครับ เป็นไมค์จากตัวกล้อง iPhone15 นะครับ ตัวธรรมดานะครับ นี่อยู่ริมถนนเลยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงจะเย็นแล้วนะครับกำลังจะค่ำกำลังจะค่ำเลยนะครับผมนี่ นะ บรรยากาศก็ แสงเริ่มน้อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคุณภาพเป็นยังไงนะครับ อันนี้ยืดสุดแขนนะครับอันนี้ก็งอแขนเข้ามานิดนึง แต่ถ้าให้เรายืดตลอดเนี่ยคงไม่ไหวนะครับนะก็เลย งอแขนนะครับ ถ้ามีไม้ด้วยนะครับ มีไม้จับกล้องด้วยนะจะดีมากนะครับ นี่คุณภาพก็ประมาณนี้ครับ นี่เป็นเลนส์ธรรมดานะครับ ยืดสุดแขน อันนี้ยืดสุดแขนนะครับ อันนี้ถ้า งอแขนก็จะประมาณนี้ครับ นะ คุณภาพที่ได้ก็ประมาณนี้ครับผม แต่คุณภาพเสียงคงไม่ต่างกันนะครับ เพราะเป็นไมค์ตัวเดียวกันนะครับ ผมไมค์จากตัวกล้องนะครับ ก็ ผมว่ามันดูใกล้เกินไปนะครับนะแต่ว่าคุณภาพจะดีกว่ากล้องหน้าอยู่แล้วนะครับนะ เฮ้ยเขาเรียกกล้องหน้าหรือกล้องหลังวะ กล้องทางหน้าจอผมเรียกกล้องหลัง เฮ้ยกล้องทางหน้าจอผมเรียกกล้องหน้า กล้องทางหลังเครื่องผมเรียกกล้องหลัง ไม่รู้เรียกถูกไหมนะครับ คุณภาพประมาณนี้ครับผม อันนี้เป็นกล้องทางหน้าจอนะครับเขาเรียกกล้องหลังหรือกล้องหน้าวะกล้องหน้าเนาะ ส่วนใน ฝั่งทางกล้องหลักอะคือกล้องหลังนะครับ เฮ้ย กล้องหน้าถูกแล้วนะครับ คุณภาพที่ได้ประมาณนี้ครับผมนะ ก็ไม่ได้แย่นะครับผมนะอันนี้เราก็จะเห็นตัวเองด้วยในกล้องนะครับ เราก็จะรู้ว่าเราต้อง เอาหน้าตัวเองไว้ตรงไหนของเฟรมนะครับ ผมก็ดีนะครับนะ นี่บรรยากาศตอนเย็นนะครับ ตอนจะค่ำนะครับ แสงเริ่มน้อยแล้วนะครับ ตอนนี้แต่ว่าคุณภาพที่ออกมาก็ยังดูสว่างอยู่นะครับนะพอได้อยู่